งง
งง
งงอะไรอยากรู้ไหม
นั่นนะฮะ
อยากรู้ไปดูภาพค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะงงเหมือนชาวบ้านหรือเปล่า ไปกันที่ถนนสุขาภิบาล เจ็ด นะคะ อยู่ที่ชุมชนไผ่เขียวหมู่ที่
ครับ
หก ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน นั่นค่ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่เลยค่ะ
เอองงจริงครับ
กลางถนนแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับฝาท่อระบายน้ำมันสูงขึ้นมา
ครับ
แล้วรถที่ขับผ่านไปผ่านมาก็ต้องเหมือนกับหลบเลี่ยงกันด้วย นี่เป็นปัญหาที่ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ ก็อยากจะให้มีการตรวจสอบ เพราะว่าถนนสายนี้มีรถใช้เส้นทางกันเยอะ แล้วอย่างที่บอกว่าพอตรงไหนที่มันมีท่อระบายน้ำโผล่ขึ้นมา รถก็ต้องหลบกันไปหลบกันมา บางทีก็อาจจะเกิดอันตรายจากการที่รถชนกันได้ค่ะ
ครับสอบถามนางสาววรัญชยาเลิศรัชชาพันธ์ปลัดเทศบาลพระอินทราชานะครับเปิดเผยแบบนี้นะครับว่าจุดนี้นะครับเป็นโครงการปรับปรุงถนนระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็มีการปรับปรุงฝาท่อนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดฝาซึ่งการก่อสร้างที่มันสูงขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมครับทำไมครับเพื่อให้มันได้มาตรฐานนะครับโดยโครงการนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการนะครับซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในวันที่
ทำไมคะ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
อืม
ส่วนที่ยังไม่มีการลาดยางเนี่ยฝาท่อเนี่ยเพราะรู้ป่ะทำไมครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยครับมีขยะอยู่ที่ท่อเนี่ยมันเยอะครับซึ่งต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเข้ามาที่จะเก็บขยะก่อน
เออ ทำไมคะ เออ
หลังจากที่เก็บขยะไปแล้วถึงจะมีการที่จะลาดยางได้ต้องใช้เวลาอีกสามวัน
อ๋อ
ใช่หลังจากนี้ทำไงรู้ไหมครับหลังจากนี้ก็คือ
ทำไงดีคะ
จะเอาป้ายไปติดติดไว้ว่าโปรดระมัดระวังและที่สำคัญก็คือยังไงรู้ไหม คือขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับอื
เออ อื
ม
ม ก็คือต้องไปเก็บขยะในท่อให้หมดก่อน
ครับ
เมื่อเก็บแล้วถึงจะลาดยางได้ ลาดยางให้ถนนขึ้นมาสูงเท่ากับฝาท่อระบายน้ำ
ฉะนั้น ไม่ต้องงง
อ่า
อ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ